โถชีวิต ได้ปลาน้อยมาสามตัว อาหารปลาก็ไม่มี ใช้อาหารแมวก่อนก็แล้วกันเนาะ อาทิตย์นี้ สองเม็ดนี้มันจะหมดไหมเนี่ย โอ้โหยังไม่รู้จะตั้งชื่อมันดีไม่ดีเนี่ย หางนกยูง สามตัว อืม กินให้อร่อย นั่งดูวนไป ดูในขวด โหลก็ไม่มีให้ใส่ นั่งดูมันทั้งวัน อืม อืมตับแตบตบแตบเข้าไป ชีวิตน้องปลา ซากุระก็ไม่ได้กิน